อันนี้เพิ่งจะแลนมาจาก ที่ภาคใต้เลยใช่ไหมฮะไปที่ปัตตานีมาใช่ไหมฮะ
ปัตตานี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมถามคุณช่อเบื้องต้นเลยแล้วกันว่าบรรยากาศงานที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับล่าสุด
กิจกรรมเยอะมากค่ะ ก็ขออนุญาตไล่ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเพราะว่ากิจกรรม แรกเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะที่กลุ่มที่ชื่อว่า Ride for Oxygen นะคะก็คือเราปั่นเพื่อตามหาออกซิเจนและตามหาความเป็นธรรมทำไมต้องตามหาออกซิเจนก็คือ
ครับ
ตามหาความเป็นธรรมให้กับคนที่ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตจากเหตุการณ์ตากใบนะคะเพราะว่าเขาปั่นกันมาจากหน้าสภ.ตากใบมาถึงค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับที่รถ EMC ทหารเนี่ยใช้ขนผู้ที่ถูกจับกุมมาแล้วก็พอมาถึงค่ายอิงคยุทธก็มีผู้เสียชีวิต 78 รายจากการขาดอากาศหายใจเนี่ยก็เป็นที่มาว่าเขาเริ่มปั่นกันตั้งแต่วันพุธแล้วก็มาถึงปัตตานีเนี่ยตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนะคะแล้วช่วงเช้าก็เป็นกิจกรรมช่วงโค้งสุดท้ายก็คือปั่นจากมัสยิดกลางปัตตานีไปถึงค่ายอิงคยุทธเนี่ยก็ได้ไปร่วมปั่นกับพวกเขาก็มีการโชว์ป้ายผ้าต่างๆนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
สองข้างทางก็เป็นที่น่าชื่นใจนะคะมีทั้งพี่น้องประชาชนโบกไม้โบกมือให้มีบางส่วนนำป้ายผ้ามาชูสองข้างทางนะคะแล้วก็แน่นอนมีหน่วยทหารตำรวจดูแลให้ความปลอดภัยอุ่นใจตลอดเส้นทางนะไม่แน่ใจว่าทำไมต้องดูแลความปลอดภัยกันขนาดนี้นะคะแต่ว่า
อืม ครับ ครับครับ
ก็ จริงๆจริงๆก็มีเสียงสะท้อนมาจากกลุ่มผู้ที่จัดกิจกรรมซึ่งเป็นคนเยาวชนคนหนุ่มสาวนะคะอาจจะไม่ถึงเยาวชนแต่ว่าก็เป็นคนรุ่นใหม่ๆนี่แหละเขาก็บอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ดูแลดีแบบนี้เมื่อ 20 ปีที่แล้วคงไม่มีคนตาย
อืม
อันนี้ก็คือเสียงจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมเพราะมันเป็นเส้นทางเดียวกับที่รถใช้ขนคนมาที่ค่ายอิงคยุทธใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอเสร็จจากกิจกรรมปั่นจักรยานซึ่ง ทางค่ายอิงคยุทธเนี่ย ดูแลดีมากเลยนะคะตอนแรกคิดว่าพอไปถึงหน้าค่ายเนี่ยมีการกั้นเอา barrier มากั้นไว้แล้วคิดว่าตายแล้วเข้าไม่ได้ปรากฏเจ้าหน้าที่มาโบกว่า กั้นพื้นที่เตรียมไว้ให้แล้วเข้าไปได้เลยกันอันนี้เอาไว้กันรถหมาย
อ๋อ
<laughs> ถึงว่า
ครับครับ
ไม่ให้รถมาแบบชนจักรยานอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ส่งผู้พันส่งระดับพันเอกนะคะมาต้อนรับผู้พันก็มารายงานตัวกับดิฉันแบบว่า
อืม
เรียกว่าอะไรดีเข้ามาอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสมากนะคะบอกว่ามาดูแลอำนวยความสะดวกให้แล้วก็มีน้ำมีอะไรจากเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็ใช้ทหาร
ครับ อืม
ผู้หญิงนะคะมาช่วยดูแลนี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าแล้วก็ได้มีการเรียกว่าไม่ได้ปราศัยเนาะเรียกว่าเป็นการพูดของกลุ่มผู้จัดกิจกรรมนะคะว่ากิจกรรมนี้มาต้องการอะไรเป็นการรำลึกถึงผู้สูญเสียทวงคืนความยุติธรรมอะไรแบบนี้พร้อมกับชูป้ายผ้าก็ถือว่าผ่านไปเรียบร้อยดีที่หน้าค่ายอิงคยุทธบริหารโดยมีทหารมาคอยอำนวยความสะดวกและคอยต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะตอนแรกเหมือนเขาเข้าใจว่าจะมาประท้วงแล้วก็เขาค่อนข้างกังวลกันนิดหนึ่งแต่ว่า
ครับครับ
ก็ทำความเข้าใจกันได้ว่าไม่ใช่การประท้วงเป็นกิจกรรมที่ทำโดยสันติปั่นจักรยานไปนะคะก็แดดร้อนแต่ว่าทุกคนก็อารมณ์เย็นๆกันนิดนึงนะคะเสร็จแล้วช่วงสายเนี่ยไปเจอกับ
อืมอืม ครับ ครับ
บรรดาญาติของผู้ สูญเสียแล้วก็บาดเจ็บจากเหตุการณ์ตากใบนะคะญาติๆเนี่ยนั่งรถออกจากตากใบแล้วก็หลายพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสมากันตั้งแต่ช่วงประมาณสายๆ 8-9 โมงนะคะก็มาถึงที่ปัตตานีอาร์ตสเปซซึ่งเป็นที่จัดกิจกรรมของวันนี้ที่จะมีไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ
ครับ
ก็มาทยอยมาถึงกันตั้งแต่ 11 โมงเราก็ไปพูดคุยกินข้าวมีซุปเนื้อนะคะวันนี้มีซุปเนื้อเลี้ยงคือเป็นเรื่องปกติเพราะว่า
อืม
บรรดามะมะกากาที่เป็นญาติของผู้สูญเสียเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายนะคะ
ครับ อืมอืม
ก็จะเป็นพี่ชายน้องชายลูกชายสามีของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นญาติๆเนี่ยก็จะเป็นมะมะกะกะนะคะเขาก็ทำกับข้าวมาเลี้ยงมีลองกงลองกองก็
อืม
ถือว่าบรรยากาศค่อนข้าง ชื่นมื่นแล้วก็ที่ปัตตานีอาร์ตสเปซเนี่ยมีการจัด
ครับ
Art Installation คือเป็นนิทรรศการศิลปะที่ ตากใบเกี่ยวกับตากใบด้วยนะคะแล้วก็มีการที่ดิฉันชอบมากก็คือมีการโชว์ของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในตัวของผู้เสียชีวิตน่ะมีแหวนมีดิฉันไม่แน่ใจภาษาของกลุ่มชาวมุสลิมเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นเครื่องรางอะค่ะเป็น จดย่อพระคัมภีร์นะคะที่ติดไว้กับตัวแล้วก็จะมีแบงค์20ที่เป็นรอยกระสุนโดนยิงก็คือได้มาจากตัวผู้ตายก็มาจัดแสดงด้วยนะคะรวมถึง มีภาพศิลปะต่างๆที่เป็นการแสดงออกซึ่งจัดแสดงเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่มอ.ปัตตานีแล้วก็ถูกรื้อ
ครับ
ถูกอธิการบดีสั่งรื้อนะคะก็ได้นำภาพนั้นกลับมาพร้อมกับมีการจัดนิทรรศการเลียนแบบนิทรรศการณวันนั้นที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วอีกครั้งหนึ่งนะนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายก่อนที่ดิฉันจะต้องกลับมากรุงเทพเนี่ย
อืม
ก็ได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกับ ญาติๆนะคะโดยเฉพาะ แบมะนะคะซึ่งเป็น เรียกว่าน้องชายของผู้ที่เสียชีวิตตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยแกอายุแค่15พี่ชายอายุ17นะคะแล้วก็ พี่ชายเสียชีวิตไปในเหตุการณ์ตอนแรกก็เป็นแม่ที่เป็นโจทก์โดยตรงแต่ว่าเหมือนกับตอนนี้แกก็อายุเยอะแหละตอนนั้นอายุ15ตอนนี้ก็35แล้วใช่ไหมคะก็อยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถมีกำลังวังชามากพอที่จะรื้อฟื้นคดีก็เป็นหนึ่งในหัวเรี่ยวหัวแรงของผู้ที่ยื่นเป็นโจทยื่นฟ้องครั้งนี้ร่วมกับศูนย์ทนายมุสลิมนะคะ
ครับ ครับ
ก็ยังคุยกับแบมะเลยว่า ภูมิใจไหมว่า นี่คือคดีที่มาไกลที่สุดในการเมืองไทยเลยนะที่เจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับการสังหารประชาชนเนี่ย ถูกออกหมายจับแล้วก็เป็นระดับแม่ทัพนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบมะหรือบรรดามะมะนะคะแม่ๆแล้วก็พี่สาวน้องสาวของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็บอกว่า
ครับ
ภูมิใจมันไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ไม่คิดว่าศาลจะรับฟ้องไม่คิดว่าศาลจะ
อืมอืม
ออกหมายจับจำเลยระดับแม่ทัพภาค 4นะคะแต่แน่นอนว่าในความภูมิใจนั้นมันก็มีความขมเจือปนอยู่ว่า
ครับ
วันนี้มันมีตลกร้ายนะเนาะคือในงานเนี่ยเขามีรูปจำเลย7คนใช่ไหม
ครับ อืม
แขวนอยู่เป็นแบบปลิวๆอ่ะแขวนเป็นปลิวๆแบบว่าให้คนไปยืนดูได้
ครับ
แล้วก็เล่นตลกร้ายกันว่าไปเดินไปจับรูปแล้วก็บอกว่านี่ไงจับได้แล้ว
<chuckles> เออ
คือ
เออ
เพราะว่ามันได้แค่นี้
ครับครับ
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยคงจะไม่สามารถนำตัวจำเลยเข้าสู่กระบวนการได้ซึ่งประโยคที่ดิฉันสะเทือนใจมากที่สุดนะก็คือซึ่งทุกคนพูดตรงกันหมดนะเขาบอกว่า แค่นี้ให้กันไม่ได้หรอไม่ได้อยากให้ติดคุกแต่อยากให้เข้าสู่กระบวนการแล้วจะได้ชำระสะสางกัน
อืม
ญาติจะได้สบายใจว่ามันมี กระบวนการที่เจ้าหน้าที่รับผิดชอบถ้าไม่ผิดจะหนีไปทำไมนี่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดนะซึ่ง
ครับ อืมอืม
เราก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรให้เขานอกจาก ในฐานะที่เราก็พูดคุยกับบรรดาสสของแต่ละพรรคเยอะเนี่ยก็อธิบายเขาไปว่าหลังจาก20 ปีอ่ะ แล้วคดีอายุความหมดเนี่ยมีแนวทางอย่างไรต่อไปได้บ้างซึ่งก็จะคล้ายๆกับเนื้อหาที่มีการอภิปรายวันนี้ในสภาก็ได้
ครับ
อธิบายให้บรรดามามากะกะฟังว่าอ๋อมันมี 3-4 แนวทางนะเราจะทำอย่างถึงที่สุดเพื่อไม่ให้มันจบลงที่คืนนี้หรอกมันจะต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าสู้กันมาขนาดนี้แล้ว
ครับครับ